วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมระบบที่ผมได้จากการสังเกตพฤติกรรมของกราฟคู่เงิน จี เจ สิ่งที่ผมสังเกตได้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดตัว pinbar นะครับหรือว่าสัญญาณการกลับตัวบนขอบของ Bollinger Band บนและ band ล่างในคู่เงิน จี เจ เกิดเมื่อไหร่นะครับมักจะแจกรางวัลให้กับเราโดยตลอดนั่นก็คือกำไรนั่นเองเพื่อนๆที่ยังมองไม่ออกว่ามันเทรดอย่างไรนะครับหรือยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเองที่สามารถเอาชนะตลาดได้โดยวันนี้ผมจะใช้เครื่องมือง่ายๆเพียงแค่หนึ่งเครื่องมือนั่นเองนั่นก็คือตัว Bollinger Band เดี๋ยวเราลองไปดูผลการทดสอบของระบบนี้กันก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมหลังจบการ backtest นะครับแล้วเรากลับมาคุยกันถึงระบบวิธีการเทรดและวิธีการกรองเทรดเสียด้วยนะครับว่าผมใช้วิธีการเทรดและการกรองเทรดเสียอย่างไร หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไปหรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้โอเคนะครับเดี๋ยวลองไป backtest กันแล้วเรามากลับมาคุยกันอีกทีครับ อะไรคือ key หรือกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบเทรดที่เราสร้างขึ้นมาสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่อง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ขอยกเคสเป็น Ultimate Gold Class คลาสเรียนเทรดทองคำที่ใช้ เอ ไอ ในการติดตามพฤติกรรมของทองคำที่เปลี่ยนแปลงไปในตลาด ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ วันในบัญชีจริงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปดูกัน Equity Curve ตอนนี้ปิดบวกทำกำไรไปที่ แปดสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ โดยที่มี Max Drawdown ต่ำเพียง สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ และคีย์ความสำคัญนั่นคือตลาดเปลี่ยนตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบ วันที่ผ่านมา แต่ระบบ Ultimate Gold Class ก็ได้ปรับเปลี่ยนและวิเคราะห์โดย เอ ไอ อยู่เสมอตามเช่นเดียวกัน การ maintenance ระบบจึงเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จมากกว่าการหากลยุทธ์ที่เจ๋งๆ แต่สุดท้ายจะไปไม่รอด ยกตัวอย่างเดิมเช่นใครที่ได้เรียน Gold Class ไปแล้วนอกจากทำกำไรได้ ผมอยากให้ลองสังเกตว่าจริงๆแล้วระบบที่สอนใน System วัน นั้นเป็นระบบที่โคตรง่ายมากๆ เพราะเล่นท่าเดียวใช้ indicator ตัวเดียว ซึ่งเป็น indicator พื้นฐานที่ทุกคนเคยใช้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องตี Elliott Wave ไม่ต้องกาง Fibo หรือค้นหาแนวรับแนวต้าน ซึ่งแต่ละคนวิเคราะห์ได้ไม่ตรงกัน นักเรียนในคลาสจึงได้ใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยวิเคราะห์หากลยุทธ์และค่าพารามิเตอร์ที่ดีที่สุดอยู่เสมอในทุกการเปลี่ยนแปลงของตลาด เพียงแค่นี้ก็ได้เปรียบสุดๆแล้วครับ ส่วนที่เหลือคือเทรดได้ทันตามระบบ หรือใครที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี Signal Line ก็ตั้งออเดอร์ให้ทันเท่านั้นเอง ดังนั้นอย่าลืมทำการ maintenance ระบบของเพื่อนๆให้เข้ากับตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอกันด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบทุกไม้ทุกช็อตนะครับผมทำการทดสอบเริ่มต้นระบบนี้ด้วยเงิน หนึ่งพัน เหรียญนะครับใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ ในวันนี้คือ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านะครับไม่ใช่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ก็เน้นความแม่นยำอ่ะมาดูความแม่นยำกันเลยนะฮะความแม่นยำนั้นสูงถึง เจ็ดสิบ แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าแม่นยำระดับสูงทีเดียวนะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี แอนด์ แอล ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมาก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น้อยเลยนะ เทรดไปทั้งหมด ยี่สิบแปด ไม้นะครับ ชนะ ยี่สิบสอง ไม้ แพ้เพียงแค่ หก ไม้เท่านั้นเองนะฮะ Profit Factor อยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด นะครับ Maximum Drawdown นั้นต่ำเพียงแค่ เก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ Equity Curve ก็ขึ้นแบบนี้เลยนะ สูงชันแบบนี้เลย ถือว่าเป็นระบบที่ให้ performance ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เป็นระบบที่เพื่อนๆกำลังจะได้เรียนในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ไปลองติดตามชมการเข้าเทรดระบบนี้กันได้เลยครับ Indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือตัว Bollinger Bands นะครับ อย่างที่แจ้งเพื่อนๆไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปแล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่เพื่อนต้องทำก็คือเซตค่าให้ถูกต้องนะครับ อย่าไปเซตค่าผิดนะฮะ เซตผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับจำไว้ดีๆนะครับ เพราะว่าค่าต่างๆพวกนี้เป็นค่าที่ทำการ optimization มาแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าเซตผิดเด็ดขาดนะครับ บี บี นะครับ เริ่มด้วย period ที่ ยี่สิบ แล้วก็อย่างอื่นไม่ต้องปรับอะไรเลย standard deviation นะครับ เป็น สอง ตามนี้เลยนะ ส่วนเพื่อนๆที่เทรดด้วย เอ็ม ที โฟร์ ก็เซตค่า period เป็น ยี่สิบ แล้วก็ เอส ที ดี หรือว่าค่า เอส ดี เป็น สอง เช่นเดียวกันกับคนที่ใช้ tradingview นั่นเองนะครับ หน้า template ในการเทรดของเราก็จะมีเพียงเท่านี้เอง เราจะเทรดในคู่เงิน จี เจ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะ เช่นเดียวกันนะครับ สินค้าและ Time Frame ก็มีความจำเป็นนะครับสำหรับระบบเช่นเดียวกันนะ เช่นระบบนี้ผมทำการ Optimization มาให้ ผมบอกเลยว่าจะต้องใช้กับคู่เงิน จี เจ Time Frame สี่ ชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆไปใช้กับคู่เงิน จี เจ แต่เป็น Time Frame อื่นนะครับ แน่นอนเพื่อนๆต้องปรับค่าพารามิเตอร์ตรงนี้ใหม่ทั้งหมดนะฮะ หรือว่าเพื่อนๆไปใช้กับสินค้าอื่น ก็ต้องปรับค่าใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าสินค้าคนละสินค้าหรือสินค้าเดียวกันแต่คนละ time frame ก็จะมีพฤติกรรมในการวิ่งนะครับของกราฟที่มันแตกต่างกันนะครับ การ action ต่อโซนต่างๆ หรือว่าต่อต่อพารามิเตอร์ค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ indicator ต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีขาขึ้นก่อนนะครับ มันจะมีเพียงแค่สาม step เท่านั้นเองนะครับ step ที่หนึ่งมาเลยนะครับ ง่ายๆ ก็เพียงแค่อะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเกิด pinbar นะครับ ที่บริเวณ Bollinger Band ล่างนะครับ หรือว่าตัว lower band แบบนี้ เมื่อเจอแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือหางมันจะต้องไปชนนะครับ แบบนี้นะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับ ว่าเอ๊ะมันเป็น pinbar หรือเปล่านะครับ pinbar คืออะไรนะครับ pinbar คือ price action ของการกลับตัวนะครับ เกิดกระแทกตรงนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะต้องคาดหวังว่าจะต้องขึ้นนะครับ เพื่อกลับตัวเพื่อไปต่อเป็นขาขึ้นต่อนั่นเองแต่ว่าไอตัว pinbar นะครับที่เพื่อนๆได้เรียนรู้มานะครับ ก็คือตัวสั้นหางยาวแบบนี้ ทีนี้แล้วผมจะมา scope ให้ดูนะครับว่าไอ้คำว่าตัวสั้นตรงนี้นะครับ มันจะต้องสั้นขนาดไหนนะครับ มันถึงจะเรียกว่า pinbar นะครับ เพราะบางคนก็อาจจะมาเถียงหรือทะเลาะกันได้ว่าถ้าเกิดว่าแล้วเมื่อเกิดเป็นเป็น pinbar ลักษณะแบบนี้ปิดแบบนี้ล่ะอ่าแบบนี้เรียกว่า pinbar หรือเปล่านะครับ มีหางทิ้งไว้แบบนี้อ่ะเคลียร์ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราจะสอนเป็นระบบแล้วก็เทรดตามระบบในแบบ Sharingtrade School นะครับ ให้เพื่อนๆหยิบเอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน นั่นคือตัว Fibo ขึ้นมานะครับ หยิบขึ้นมาแล้วให้เพื่อนๆกางขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะกางขึ้นมาก็เซตค่าก่อนนะครับ ผมจะให้ค่าไว้ก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ มันจะมีเลข ศูนย์ ศูนย์จุดสาม แล้วก็เลขหนึ่งนะเพื่อนๆเซตตามนี้เลย สาม ในที่นี้ก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ของความสูงแท่งทั้งหมดเพื่อนๆลองใส่ ว่าเอาตัว Fibo ขึ้นมา แล้วก็ลากนะครับจากส่วน low สุดนะครับขึ้นไปส่วน high สุดนะครับก็คือวัดความสูงของมัน แล้วเพื่อนๆจะเห็นโซน ศูนย์จุดสาม เกิดขึ้น ตรงนี้นะครับผมให้นิยามของคำว่า pinbar ก็คือตัว body นะครับจะต้องไม่หลุดเกินโซน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังอยู่ในโซน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น pinbar ที่ดีเยี่ยมถูกต้อง ก็จะเข้าใน step ที่หนึ่งนะครับคำถามถัดมาที่เพื่อนๆอาจจะมีคอมเมนต์เข้ามาถามกันก็คือตัว pinbar นั้นนะครับสีของตัว body เนี่ยจะต้องเป็นสีเขียวหรือหรือไม่นะคะหรือว่าจะต้องเป็นสีแดงหรือสีอะไรก็ได้เขียวหรือแดงก็ได้คำตอบนะครับฟังตรงนี้ชัดๆเลยนะครับในระบบนี้นะผมพูดถึงในระบบนี้นะครับ pinbar ที่อยู่ใน step ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเขียวหรือแดง ทันไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสีแดงแคร์อะไรไหมก็ไม่แคร์นะครับสามารถเทรดได้เลยนะครับถือว่าเป็นเข้าตามระบบเงื่อนไขที่หนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน range สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งนะครับบอกว่าทุกคนจะเคลียร์นะครับเกิด pinbar แล้วความคาดหวังถัดมาก็คือมันจะต้องดีดกลับขึ้นไปนะแต่นะครับเรายังจะไม่เข้าออเดอร์นะครับมันจะง่ายเกินไปนะครับถ้าเกิดเกิด pinbar ที่ lower band แล้วเข้าออเดอร์สิ่งถัดมานะครับที่จะต้องเกิดขึ้นตามแท่ง pinbar นั่นก็คือต้องเกิดแท่งเทียนสีเขียว อ่าลองดูนะครับว่าเกิดแท่งเทียนสีเขียวหรือเปล่า โอเคเกิดแท่งเทียนสีเขียวเกิดขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้คือ step ที่สองครับ แต่นิดนึงนะครับดอกจันไว้นิดนึง ว่าแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้นะครับจะต้องปิดอยู่เหนือ lower band ด้วย ถ้ามันปิดต่ำกว่า lower band ไม่นับ ทันไหมตรงนี้มันเข้าเงื่อนไขถูกไหมครับปิดเหนือ lower band แบบนี้ถือว่าเป็น step ที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลด้วยนะว่าตรงนี้ทำไมถึงต้องเป็นสีเขียวและต้องอยู่ติดกัน เพราะมันใช้ในการกรองเทรดเสียได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู หลังจากเพื่อนๆเจอหนึ่งและสองแล้วนะครับก็สมบูรณ์แบบที่เราจะทำการเข้าออเดอร์ใน step ที่สามนะครับให้เปิด buy ที่ราคาปิดได้เลย เอส แอล วางไว้ที่ low นะครับของตัว pinbar คุมความเสี่ยงตรงนี้ให้ดีนะครับบางคนใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางคนใช้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับแต่ควรต้องมี stop loss ทุกครั้ง อาร์ อาร์ วันนี้นะครับเราจะ take กันสั้นๆนะครับใช้ อาร์ อาร์ คือหนึ่งต่อหนึ่งเท่า ตรงนี้ก็โดน ที พี ไปเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง re-entry กันต่อนะครับถ้าเราจะ re-entry นะครับก็ต้องรอให้มันเกิด pinbar นะครับที่บริเวณ lower band ล่าง จะเห็นว่าช็อตนี้นะครับเกิดเป็นลักษณะของ pinbar นะครับที่ lower band ล่างถูกไหม มันก็เหมือนกับเข้า step ที่หนึ่งใหม่ แต่อะไรครับ step ที่สองถัดมาสิ่งที่ต้องดูคืออะไรครับมันควรจะเป็นแท่งสีเขียวถูกไหมเพราะเราจะเทรดในกรณีขาขึ้นเนาะเนี่ยแบบนี้นะครับกลับตัวแล้วขึ้นแต่ปรากฏว่าอะไรครับ ตรงนี้มันเป็นตามมาด้วยแท่งสีแดงนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าแบบนี้ไม่นับนะครับ ก็คือให้ทิ้งเทรดนี้ไปเลย สาเหตุที่ทิ้งเทรดนี้ไปเลย เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆลองฝืนเทรด buy ตรงนี้ดูนะครับ แล้ววาง เอส แอล ไว้ตรงนี้ถูกไหม ไว้ที่ low ของตัว pinbar สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ย มันก็จะมาอะไรครับ โดน เอส แอล ที่เราตั้งบริเวณนี้ไง เห็นปะ นี่คือการกรองเทรดแบบชาญฉลาดนะครับ ซึ่งไอ้ tactic ง่ายๆแบบนี้มันช่วยในการกรองเทรดเสียได้มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่ะผมทำการทดสอบมาแล้วนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเข้าต่อนะ เราก็ต้องมองหาตัวอะไรครับ pinbar ที่มันเกิดที่ lower band ล่างนะฮะ ตรงนี้ยังไม่เกิด พอมันเริ่ม squeeze นะครับ หรือว่า Bollinger Band มันเริ่มหุบใกล้ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมามองหา pinbar อ่ะ เกิด pinbar เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่ามันมีการมาแตะสัมผัสที่บริเวณ lower band นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่หนึ่ง เห็นปะ pull back ลงมานะครับ ดีด เราก็หวังเพื่อจะไปต่อ แต่มันจะต้องมี step ที่สองตามมา นั่นคือแท่งถัดไปนะครับ เพื่อนๆต้องมาลุ้นว่าต้องเป็นแท่งสีเขียวเท่านั้น และปิดเหนือ lower band ด้วย อ่ะ ปรากฏว่าใช่นะครับ ง่ายไหม เพราะฉะนั้นบาร์นี้เป็น step ที่สองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ action นะครับ หรือว่าเข้าออเดอร์เปิด buy ได้เลยนะครับ แล้วก็วาง เอส แอล ไว้ที่ low ของตัว pinbar ง่ายๆนะ อาร์ อาร์ คือหนึ่งต่อหนึ่งเท่านะครับ ตรงนี้เน้น take แบบได้แน่นอนนะครับ ชัวร์ๆอ่า แล้วตรงนี้ก็ชัวร์จริงๆนะครับ ก็เก็บกำไรไปนั่นเองนะครับ หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างในกรณีขาลงกันบ้างนะครับ ว่าจะสามารถทำกำไรและกรองเทรดเสียได้อย่างไรครับ โอเคครับ มาถึงตัวอย่างในกรณีการเทรดขา sell บ้างนะครับ ก็คือทำตรงข้ามกับขาขึ้นนั่นเอง สายตาของเพื่อนต้องมาจับจ้องที่ตัว upper band ของตัว Bollinger Band นั่นเองนะครับ อ่า ลองดูนะครับว่าเมื่อไหร่เกิดตัว pinbar ไปสัมผัสกับตัว upper band ของ Bollinger Band นะครับ เพื่อนๆก็ต้องกลับมาเทรดนะครับ หรือว่ามาดูใน step ถัดไปนั่นเองนะครับ อ่ะ สิ่งที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือเกิดลักษณะของ pinbar นะครับ แล้วมันก็ไปฮิตนะครับ หรือว่าไปชนกับตัว upper band ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชัวร์มันเป็น pinbar หรือเปล่านะครับ ตามที่ผมสอนหรือเปล่า เป็น pinbar สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ก็อย่าลืมที่จะหยิบตัวไฟโบนันชีขึ้นมานะครับ การวัดนะครับ ก็วัดจาก high ไป low นะครับ ไม่ยากเลยนะ เนี่ย แบบนี้ แล้วก็ดูนะครับว่าตัว body มันอยู่ใน range ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันอยู่ใน range ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น pinbar ที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ใน step ที่หนึ่ง พอเกิด pinbar นะครับ ใน step ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ pinbar สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องรอ step ที่สอง นั่นก็คืออะไรครับ รอแท่งเทียนสีแดงนะครับ ที่มัน sell ลงมานั่นเอง ลองมาดูนะครับว่าเทรดนี้มันมีเกิดสัญญาณคู่กันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเราไม่เล่นนะครับ เราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด โอเค ตรงนี้เป็นสีแดงนะครับ ดังนั้นเป็นสัญญาณที่ดีมากๆใน step ที่สองนะครับ ที่เพื่อนๆจะเทรด sell ได้ตามระบบของเราเลยนะครับ ตามที่ผมทำทดสอบให้ดูในช่วงแรก เข้านะครับ sell ที่ราคาปิด ส่วน เอส แอล วางไว้ที่ high ด้านบนของตัว pinbar แล้วก็ตั้งตัว ที พี นะครับ หรือว่า อาร์ อาร์ ไปที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เท่า อันนี้ก็จะได้จุดกลับตัวสวยๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เปิด sell ไปเลยครับ ถึง ที พี เรียบร้อยนะครับ อาจจะรอสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็ชนะอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การเทรด pinbar ในกรณีขาลงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูการกรองเทรดด้วย pattern ที่ผมบอกนะครับ ว่าเมื่อไหร่เกิด pinbar นะครับ แท่งข้างๆ ก็จะต้องอิงไปกับแนวโน้มของการเล่นหน้า buy หน้า sell นั้นๆนะครับ โอเคครับ มาต่อกันด้วยกราฟจริงนะครับ ที่สนับสนุนโดย Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี เอฟ ซี เอ License จาก ยู เค นะครับ ค่า spread บวก Commission ต่ำมากๆ เหมาะกับคนที่ใช้เทรดทั้ง อี เอ หรือเทรดมือนะฮะ ส่วนพอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นั่นเองครับ โอเค นี่คือร่องรอยนะครับของการเทรดนะฮะที่ผมทำการ backtest ให้ดูก็จะเห็นว่ามันมี win rate เนี่ยช่วงนี้นะครับ สีเขียวนี่คือชน ที พี นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีความแม่นยำระดับสูงมากนะครับ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยแม่นรัวๆเลยนะครับ ช่วงไม่ถึงปีที่ผ่านมานะครับ โอเค เรามาดูช็อตที่สำคัญนะครับ ในการกรองเทรดอย่างที่บอกนะครับ ว่าการเทรดทำกำไรได้นั้น มันก็โอเคแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูในเรื่องของการกรองเทรดเสียด้วยนะครับกลยุทธ์ที่ผมให้ในการกรองเทรดเสียอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือการสอดคล้องของแท่งนะครับเรามาดูกันนะลืมบอกไปนะครับ ก็คือเป็นตัวช่วยดู pinbar นะครับ ชื่อว่า Price Action Combo Indicator นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถที่จะฝากเงินขึ้นไปนะครับ สองร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับ ฝากได้เลยนะครับ เพราะโบรกนี้มีความน่าเชื่อถือสูงมากๆนะครับ ผมก็ใช้หลักๆอยู่ใช้กับ Tickmill นี่แหละนะฮะ แล้วก็แจ้งภาพเข้ามานะครับ ทาง ไลน์ at Sharingtrade School นะครับ ผมก็จะส่ง indicator ทุก อี พี นะครับ ตลอด สองร้อยยี่สิบสาม อี พี มีทำ indicator ตัวไหนนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับทั้งหมดนะฮะ เอาไปเทรด เอาไปฝึกใช้กัน ผมสอนเซตนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับตัว pinbar ตัวนี้นะ มาที่ indicator list นะฮะ อันนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับ Price Action Combo Indicator ตรงนี้เพื่อนๆที่ใช้งานกันอยู่แล้วคงจะเซตเป็นนะครับ ก็มาตั้งตรง pinbar เป็น true นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ distance เป็น สามสิบ ตามที่สอนนะครับ เปอร์เซ็นต์ body เป็น สามสิบ ส่วน inside bar นะครับ engulfing bar reversal bar ก็ติ๊กเป็น false ให้หมดนะครับ ใช้ง่ายๆมากๆนะครับ การกรองเทรดแบบนี้เพื่อนๆมองเห็นไหม ตัว pinbar นะครับ มันเกิดขึ้นที่บริเวณนี้ มันชนกับอะไรครับ ตัว lower band ด้วยนะฮะ แบบนี้จริงๆแล้วเราควรจะเปิด buy ถูกไหม ถ้าแท่งถัดไปเป็นสีอะไร สีเขียว แต่สังเกตไหมครับเพื่อนๆ แท่งนี้มันเป็นสีอะไรครับ สีแดงนะครับ แท่งข้างๆ ผมบอกแล้วว่ามันมีความสำคัญในการกรองเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเราจะไม่เข้าเทรด เพราะถ้าเกิดว่าเราฝืนๆเข้าเทรดจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราเปิด buy นะฮะ ที่แท่งนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ตั้ง เอส แอล ไว้ที่ตัว low ของตัว pinbar นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคามันวิ่งเลยครับ ซูมให้ใกล้ๆนะครับ ราคาก็วิ่งทะลุ stop loss ลงมาเลยเห็นปะ เนี่ยนี่คือการกรองเทรด เทรดข้างๆเช่นเดียวกันนะครับ ดูตรงนี้ดีๆนะ เมื่อกี้อธิบายตรงนี้ใช่ไหมฮะ แท่งนี้นะครับ มันก็เกิดสัญญาณของ step ที่หนึ่งเหมือนกัน นั่นคืออะไรครับ เกิด pinbar นะครับ เนี่ยมันขึ้นลูกศรชี้อย่างเงี้ยฟ้องแบบนี้ แล้วอะไรครับ แท่งที่สองเนี่ย มันเป็นสีอะไรฮะ สีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเทรดได้ไหม เทรดไม่ได้ เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด buy ไปนะครับ ฝืนๆเปิดไปแถวๆนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ ราคาลงอยู่แล้วนะครับ ยังไงเราก็เสียเงิน ทันปะอ่า เพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตามระบบนะฮะ ไม่ได้ทำตามว่าอุ้ยเพื่อนๆบางท่านนะ เห็นว่าอุ้ยเกิด pinbar แบบนี้นะครับ หางยาวแบบนี้ เกิดนะครับ ชนตัว lower band โหในนี้โคตรมีนัยยะเลยนะครับ โคตรมีนัยยะเลยนะครับ เปิด buy ไปเลยนะครับ สองไม้ติดเนี่ย รับรองเพื่อนๆก็พอแตกอีกนะฮะ ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอีกนะ เพราะฉะนั้นการเทรดตามระบบนะครับ การรอคอยสัญญาณที่มีความแม่นยำนะครับ ตามที่ผมสอนนั้นมีความสำคัญมากๆนะครับ เช่นช็อตนี้เกิด pinbar ถูกไหมอ่าแท่งถัดไปต้องเป็นสีเขียวอ่าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเข้าเนี่ยแบบนี้ถึงได้ตังค์นะฮะเนี่ยเข้าแบบนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยเข้าแบบนี้เห็นปะก็ ที พี ไป โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์มากๆนะครับ ใครที่อยากได้ indicator ก็อย่าลืมเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker นะครับ ผ่านลิงก์การเปิดบัญชีใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามานะฮะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่านำระบบนี้ไป backtest กับ time frame อื่นหรือว่าสินค้าอื่นๆแล้วได้ผลดีอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ศุกร์หน้า ห้าโมงเย็นพบกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ